โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่บอยก็อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่บอยก็รอนานมากอยากจะเล่าเหลือเกินโอเคครับพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่บอยครับพี่บอยสบายดีนะครับพี่
อ่า ดีเจบอสนะครับ
นะดีเจบอยครับพี่ เอ้ยเหมือนผม
โอ้เป็นเป็นดีเจแล้วนะครับ
เอาเฮ้ยมาเล่าเรื่องผีนะพี่ตอนนี้ <laughs> เป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นเอ่อดีเจด้วยพี่ อุ้ยผมเจอพี่บอยล่าสุดน่าจะนานมากนะพี่
อุ้ย ขึ้น ขึ้นขึ้น เอฟ เอ็ม ร้อยสามนี่เขามีรายการแบบนี้ด้วยครับ
มีมีครับพี่มีครับด้วยความที่ว่าศิลปินนี่ไปทัวร์คอนเสิร์ตนี่ผมว่าเจอผีบ่อยโดยเฉพาะพี่บอยแหละอ่ะผมพูดเลย
โอ้ย
พี่บอยเรื่องเรื่องที่พี่พี่บอยจะเล่านี้พี่บอยไปเจอมากับตัวไหมพี่
คือเรื่องเขา อืม เนี่ยเขาเขารู้หรือเปล่าว่าเป็นบอยเขมราฐเนี่ย
เฮ้ยพี่บอยเขมราฐรู้แน่นอนครับรู้จริงครับพี่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปในรายการแล้วพี่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอยอื่นที่เป็นดารานะ
เอาเอา
เออ
โอเคครับ
คือเนี่ยผมจะเล่าฟังเรื่องเรื่องมันเกิด นานแล้วล่ะตั้งแต่สมัยผมเป็น สมัยเรียนม หก แล้ว
ครับครับ
อืม ตอนนี้ on air อยู่หรือเปล่าครับ
on air อยู่ครับไลฟ์สดอยู่พี่
อ๋อ on air สดอยู่ครับพี่ ใน Facebook Live ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
คนลูกทุ่งไลฟ์ครับ
อยากจะดูย้อนหลังนี่แหละ
อ่ะได้เลยพี่ได้เลยเข้าไปดูคนลูกทุ่งไลฟ์เลยพี่
อ๋อในในอ่า search ที่ไหนนะครับ
อ่าแฟนเพจครับคนลูกทุ่งไลฟ์ครับ
search ที่แฟนเพจนะครับคือ
ครับผม
เรื่องเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยสมัยผมเรียนมัธยมนะ
ครับครับ
อ่าเรียนที่ม หก โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีนะ
อ่าโอเคพี่
แต่ผมเนี่ยเป็นคนเขมราฐ
ครับ
ต้อง ต้องไปเช่าหอพักอยู่เพราะอำเภอเขมราฐไปจังหวัดอุบลเนี่ย
ครับ
ห่างกันหนึ่งร้อยกิโลนะครับ
อู้
ผมไปเช่าหอพักอยู่เพื่อเรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
แล้วผมก็ได้ รู้จักเพื่อนๆหลากหลายกลุ่มเยอะแยะจน
ครับ
ได้เจอกับ เพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบว่าชอบวุ่นวายเรื่องนี่แหละผีสางเทวดานี่แหละ
โอ้
นะ
ครับพี่
อ่ามัน ผมก็ไม่รู้ว่าไปถลำยังไงเนาะก็
ครับ
ปกติก็มีกลุ่มเพื่อนดนตรีเพื่อนอ่าฟุตกลุ่มฟุตบอลอะไรเงี้ย
ครับ
พอมาเจอเพื่อนกลุ่มเนี้ยมันท้าทายผมว่านายกล้ากล้าหรือเปล่า
อ่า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 วัยรุ่นเนาะพี่วัยรุ่น
อ๋อผมก็เลยว่ากล้าอะไรวะกล้าอะไรวะกล้ากล้าหยังกล้าหยังอ่ะบอกมาบอกมากล้าหยังอ่ะบอกภาษาลาวเนาะอีสานเนาะ
อืม อ่า
ได้ครับได้ครับ
ครับได้เลยพี่
อ่าโต๊ะกล้าเล่นอัน ผี จริงๆแล้วมันเป็นผีถ้วยแก้วนะผมจะเล่าเรื่องผีถ้วยแก้ว
ครับครับ
อ่าครับ
แต่ แต่แต่แต่ต้องบอสต้องรู้ว่าผีถ้วยแก้วนะ บางที่เขาไม่เอาถ้วยแก้วหรือเป็นถ้วยมาเล่นนะเขาเป็นผีเหรียญนะ
อ๋อผีเหรียญ
อ่าเป็นเป็นเหรียญบาทหรือเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่
ครับครับ
อ่าจะหาหามาเล่นกันนั่นแหละ
ครับ
บังเอิญว่า ผมอ่ะได้เล่นเป็นผีเหรียญ
ครับ
อืม ผีเหรียญแล้วผมก็เลยถามว่ามันมันเป็นยังไงเนื่องจากว่าตอนนั้นอ่ะมันยังไม่แพร่หลายแล้วก็ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรที่เราจะได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ว่าเขาเขามีการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะ
ครับ
ผมก็เลยตกลงเล่นอ่ะ คือวันนั้นอ่ะ พอตกลงเล่นปุ๊บมันเอาตารางอันนี้มา มากางเลยตารางที่เขียนนะเขียนเองด้วยแหละพวกนั้นอ่ะ
ครับ
เขาเขียนกอไก่ถึงหอนกฮูก
อืม
อ่าแล้วก็มีคำว่า ใช่ ไม่ใช่
อ่าครับพี่
อ่าแล้วก็สวัสดีแล้วก็ลาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เล่นเล่นที่ไหนครับพี่บอย
เงิน
เล่นที่หอพักครับหอพักนักศึกษา
อืม หอพักนักศึกษาด้วย
อ่าเพราะว่าผมเรียนม หกโรงเรียนเบญจมะเนี่ยเขาต้องเช่าหอกันอยู่เยอะแยะนะครับ
ครับ
ครับครับ
แล้ว พอผมตกลงเล่นนะเพื่อนเขาจะเอากระดาษสีขาวที่ซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนทั่วไปครับ
ครับ
แล้วมาตีตารางเขียนกอไก่ถึงหอนกฮูก
อืม
แล้วก็มีคำว่าใช่ ไม่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
ครับครับ
แล้วกติกาของการเล่นนะ ก็จะมีผู้เล่นอยู่ สี่คน
ครับ
อ่าผมเล่นกับเพื่อนสี่คนเพราะว่าเหรียญที่เราจะวางนิ้วลงไปเนี่ย มันบอกว่านิ้วชี้นะนิ้วชี้นิ้วชี้สี่นิ้วเนี่ย มันต้องพอดีไงถ้าเกิดเล่นเล่นเล่นเยอะเกินนิ้วนิ้วมันจะไม่พอ
ครับ
นะ คราวนี้อยู่ดีๆจะเล่นเลยไม่ได้ ผมก็เลยถามว่าต้องต้องทำยังไงเหรอเขาบอกว่า ตอนเนี้ย เราต้องจุดธูปหนึ่งดอก
อืม
จุดธูปหนึ่งดอก ผมก็ถามอีกว่าจุดจุดทำไมเหรอ ก็ อืมจุดเพื่อเชิญดวงวิญญาณเขาบอกว่างั้น
อืม
อืม
ครับครับ
โอเค ตกลงเล่นเชิญดวงวิญญาณปุ๊บ ผมจะเล่าสภาพให้ดูว่าห้องที่เราอยู่น่ะเป็นห้องเรียนเออไม่ใช่ห้องเรียนห้องพักของนักเรียนน่ะห้องพักของ นักศึกษาเนาะ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นห้องสี่ห้องสี่เหลี่ยมห้องเล็กๆนั่นแหละแต่ว่าเราก็มาปูปูเสื่อปูสาดกันเนี่ยกลาง
ครับ ครับครับ
กลางกระดาษเลยกระดาษที่เล่าไปเนี่ย
ครับ
ครับครับ
แล้วก็เอาเอาเหรียญที่ว่าเนี่ยวางไว้เนาะ ไอ้คนจุดธูปก็ไปจุดธูปแล้วมันก็ไปเชิญดวงวิญญาณอะไรว่า
อืม
อ่ามันมันมันท่องคาถาอะไรไม่เอ่อผมจำไม่ได้นะ
ครับ
ผมจำไม่ได้จริงๆมันมันพูดอะไรแล้วผมก็ไม่อยากจำด้วย
อืม
ครับ
<laughs> ผม ผมขอบคุณมากที่ผมจำไม่ได้เพราะว่าถ้าผมจำเนี่ยผมจะมาเล่นอีกหรือว่ามันมันจะอยู่ในในหัวตลอดแล้วมันจะดูไม่ดี
อืม ครับครับ
เพราะมันทำให้ผมกลัวมากจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ไม่กล้าเล่นเลย
ครับ
เนี่ย พอมันไปจุดธูปนะแล้วมันก็ท่องคาถาที่บอกนี่แหละ
ครับ
จุดธูปเสร็จแล้วหน้าห้อง แล้วมันก็วิ่งเข้ามาในห้องนะ แล้วก็นั่งล้อมวงกันสี่คน
ครับ
แต่ละคนให้เอามือจุ่มเข้าไปที่เหรียญ
อ่าอ่าอ่า
อ่าครับ
อ่าจุ่มเข้าไปที่เหรียญ แล้วก็ ถามว่า อ่า อ่ามะอ่า ตอนเนี้ย มีมีมีใครมาหรือยัง
ครับ
มาหรือยัง อืมมีใครมาหรือยัง จุ่มตั้งนานโถ่เอ้ย เพื่อนเพื่อนเนี่ยผมก็ด่ามันเป็นหลายคำเหมือนกันมึงหลอกกูเสียเวลามากเลยกูจะอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ
ครับ
ผมว่าจะเลิกเล่นแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าผ่านผ่านไปสิบสิบกว่านาทีแล้วเหรียญเหรียญมันยังไม่ไปไหนเลย
อ่าอ่าเออ
เฮ้ยพอพอผมจะเลิกปุ๊บนะเหรียญมันวิ่งได้เฮ้ย บอส
มัน มันวิ่งอยู่ไหมพี่
คือ อืมพี่บอย แบบ แบบอึ้งเลยแบบว่าอยู่ดีๆเหรียญมันวิ่งได้ครับ
เออมันมันขยับไปไหนครับพี่
อืม มันมันขยับไปตรงไหน
มันมันมันขยับว่า มา
มา
อ๋อ
มาอ่า
โอ
มัน้จะมีมาไปใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับครับ
แล้วแต่ที่ที่เราจะเขียนที่จะสื่อสารกับเขาอ่ะ
อ่า แล้วถาม
แล้วคราวนี้เราก็ถามเขาว่า ถามเขาว่า คือคืออันอันนี้คือ การการเล่นมารู้ทีหลังว่าการเล่นทั่วโลกเนี่ย ทั่วโลกเลยนะไม่ใช่แต่ประเทศไทยนะทั่วโลก
ครับครับ
เพราะพอวิญญาณมาอยู่ใน ในถ้วยหรือในเหรียญเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าเขาชื่ออะไร
ครับ
เราก็ถามว่าชื่ออะไรเขาก็ไป สระเอออ่างอ่าอ่าสระอีไม่โทยอยักษ์งองูชื่อเอี้ยงเขาบอกว่าชื่อเอี้ยง
เอียงอ๋อเอียง
อ๋อแล้วเราก็ พูดเลยเราว่า ชื่อชื่อนกเอี้ยงใช่ไหมนกเอี้ยงใช่ไหม มันก็วิ่งไปปื๊ดไปที่คำว่าใช่เลย
ครับ
ครับ
เฮ้ย เออมันสื่อสารกันได้เว้ยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับพี่
คนสี่คนนี่แบบว่าหน้าหน้าเหวอกันเลยแบบว่า ทึ่งอึ้งในพลังงานอภินิหารนี่ว่า อยู่ดีๆแล้วเหรียญมันวิ่งได้ไงวะ
เออเออว่ะ
เนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็น น้องบอสนี่จะ เคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยพี่แต่คือผมก็ยังงงด้วยความที่ว่าเออถ้าแบบถ้าเป็นผมผมก็อึ้งเหมือนกันนั้นด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ขยับแต่มันไปเองอะพี่ใช่ไหม มันคงไม่
อ่า
มันคงไม่มีใครแกล้งนะตรงตรงนั้นน่ะ ถ้าบอกว่าเพื่อนอึ้งอะ
เออเดี๋ยวพี่บอยพี่บอยจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
พี่บอยก็คิดเหมือนกันแหละว่าไอ้ไอ้สามคน
อืม
ที่ไม่ใช่เราเนี่ยเพื่อนสามคนเนี่ย
พักหรือเปล่า
มันต้องมีใครสักคนอ่ะ
อ่าที่แกล้งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ที่ดันเหรียญ
ใครสักคนอ่ะที่มึงดันเหรียญเนี่ยกูรู้กูรู้
อ่าอ่า
อ่า
อืม
อ่า
มึงอย่ามาหลอกกูเลยกูรู้อ่าพี่ก็เลยบอกว่า อ่า นกเอี้ยงเนี่ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ครับ
วิ่งไปเลย ไปที่คือมันจะมีคำว่าผู้ชายกับผู้หญิงอยู่แล้วไม่ไม่ต้องไปที่ผออูปูไม่โทผู้ยอหญิงนะ
อ่ะ อ่าอ่าครับครับ
มันจะมีคำนี้อยู่แล้วมันจะมีมีขาวมีดำอ่ะใช่ไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงมีสูงมีต่ำอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะเขียนไปแล้วแล้วมันก็วิ่งไปปุ๊บเฮ้ยผู้หญิงเว้ย เฮ้ยผู้หญิงเราก็ถาม
อืม
อันนี้พูดแล้วเป็นเป็นเราเป็นคนพวกเราเป็นคนพูดนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาเขาตอบนะเขาเขาพูดกับเราไม่ได้เขาต้องพึ่งพึ่งตัวหนังสือไง
อ่าอ่าครับพี่
เราก็ถามว่า แล้วแล้วแล้วเป็นอะไรตายเป็นอะไรตายครับเป็นอะไรตายเป็นอะไรตายอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็วิ่งไปที่ว่า รอ ถอเฮ้ยรถ มันวิ่งไปชอเฮ้ยรถชอ นอรถชน
อืมรถชน
รถชน
ฮะ รถชนเหรอ โอ้ยคราวนี้ แบบขนลุกมากเลยแบบว่า อะไรวะไอ้พวกสามคนเนี้ยมึงแกล้งแกล้งกูได้เนียนมากทำให้กูแบบ
เออ อ่าอ่า
กูกลัวมากตอนนี้กลัวสุดๆ
อ่าคือตอนนั้นคือตอนนั้นคือเราคิดไปแล้วใช่ไหมพี่ว่าแบบต้องมีใครแกล้งกูแน่ๆเลย
เฮ้ยตอนเนี้ย ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มที่จะกลัวแล้วเริ่มเริ่มไม่เชื่อว่าเพื่อนเพื่อนจะนี้ไปแล้วเพราะว่ามันเป็น
ครับ
มันเป็นข้อมูลมาจากก็ ตั้งแต่ คำว่าเป็นเพศผู้หญิงแล้วก็มาเป็นรถชนแล้วคราวนี้
อ่าอ่าครับพี่
เราอ่าเราก็เชื่อแล้ว
ครับ
แล้วก็ ถามต่างๆนานาถามโน่นนี่นั่นถามหวยจะออกตัวไหนถาม
อ่าอ่า
อนาคตของไอ้คนนี้ไอ้พวกเราเนี่ยที่อยู่เนี่ยในอนาคตมันจะเรียนจบไหมมันจะเป็นอะไร
ครับ ครับ
มันจะมีอาชีพอะไรเงี้ย
ครับ
อืมก็ถามไป ปรากฏว่าผมผมก็ถามเหมือนกันแหละผม ในอนาคตอ่ะของผมเนี่ย ผมจะได้เป็นอะไรมันไปสระโอจอจานรอเรือ
โจรโอ้โห มันไปคือมันไปโจรแบบนั้นเลยเหรอพี่
บ้า บ้าแล้ว กูเป็นกูเป็นคนดีกูเป็นคนดีตลอดเวลา อืมไม่เคยไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
ครับครับ
ครับ
มั่วหรือมั่วหรือเปล่าเนี่ยเริ่มไม่เชื่อเริ่มเริ่มไม่
อ่าอ่าอ่า
คอมเมนต์ไอ้สามไอ้สามคนนี่ละแม่งกวนกวนกูหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
อืมก็ถามไปเลยสวนสีหาไปกลายเป็นตลกไปเลยครับเนี่ย
อ้าว
จากที่เคยกลัวกลายเป็นตลก
อืม ครับ
หวยหวยที่เขาบอกก็จดไว้นะ
อู้ แล้วถูกไหมพี่
หวยที่เขาบอกว่าใช่ หมายถึงว่าหวยงวดนี้จะออกอะไรอ่ะ
ครับ
อ่าครับ
อ่าผม ผมก็จดไว้ตอนนั้นน่ะนะ จดไว้ อืม แล้วคราวนี้ ก็ถามสนุกสนุกสนานไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่าเฮ้ยเหรียญวิ่งเร็วมากเพื่อนเหรียญวิ่งเร็วมาก
หืม
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนที่จุดธูปมันก็บอกว่า
วิ่ง
เฮ้ยห้ามใครห้ามใครนิ้วนิ้วหลุดนะเว้ย
ครับ
ผมก็ถามนิ้วหลุดนิ้วหลุดแล้วทำไมวะ นิ้วหลุดอ่ะวิญญาณมันจะตามติดตัวมึงเลยนะ
อุ้ย มันมันวิ่งเร็วคือมันวิ่งไปไหนพี่ไปยังไงครับ
เวลาเราถามเนี่ยมันจะวิ่งไปเลยมันจะวิ่งเร็วมาก
อืม
เหรียญน่ะ และเพื่อนน่ะต้องเอามือแตะทุกคนน่ะห้ามนิ้วหลุด
ครับ
ถ้าใครนิ้วหลุดนี้วิญญาณมันจะตามติดตัวมาเลย
ครับ
ครับ
โอ้ยเราก็กลัวมากเนาะเราก็พยายามไม่หลุดนะแม่นมากเลยแบบแตะแตะ แตะแบบว่ามันวิ่งไปไหนกูไม่หลุดนะเพื่อนหลุดอะไรก็ช่างหลุดไปคนหนึ่งแล้วเฮ้ย
ครับ อ่ะ
พอหลุดไปคนหนึ่งแล้วบอกว่า เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะนายหลุดไปแล้วมันต้องวิญญาณต้องติดตามนายหมดไม่เป็นไรเรามีเรามีไอ้เรามี เขาเรียกว่าอะไรนะมีกฎของการเล่นนะครับ
ครับครับ
ต้องขอโทษดวงวิญญาณเพราะว่าถ้านิ้วหลุดถือว่าไม่ให้เกียรติ
อืม
อืม
อ๋อ
ถือว่าลบหลู่ดวงวิญญาณ
ครับ
จับไม่แน่นไงจับไม่แน่น คราวนี้ ก็หลุดไปหลุดไปหลุดไปสามคนหลุดไปเลย เหลือผมคนเดียว
ครับ
พอเหลือผมคนเดียวผมบอกว่า <laughs> พวกมึงอะหลอกกู
อ่า
มึงไม่ได้แอม
โอเคคือ
มึงไม่ได้แอมกูหรอก
อ่าก็คือพวกมึงหลุดไปแล้วมึงหลอกกูไม่ได้แล้วทีเนี้ยอะไรอย่างงี้
ครับ
อ่ามึงก็ไปขอโทษดวงวิญญาณอะไรของมึงเลย
ครับ
กูกูก็คงจะพอแค่นี้แหละ พอพอสิ้นสุดคำนี้ปุ๊บนะ เฮ้ย เหรียญมันวิ่งอ่ะ
วิ่งไปไหนบ้างพี่
ไม่ เวลาเขาถามอะไรเงี้ยน้องบอสคิดดูว่าในเมื่อตัวเองเหลือตัวคนเดียวอ่ะ
ครับครับ
ครับ
จับ จับเหรียญผีสิงเนี่ย
ครับ
และเหรียญวิ่งอ่ะ ในใจเราบอกว่าเราไม่เราไม่ได้เฮ้ยเรากูไม่ได้ขยับ
อ่าอ่าพี่
อ่าอ่าอ่า
เราไม่ได้ขยับนะเว้ยเราไม่ได้ขยับเนี่ย
แล้วตอนนั้นพี่ได้ได้ได้ถามอะไรเขาไหมตอนที่พี่เหลือคนเดียวอ่ะพี่ได้ถามเขาไหมว่าอะไรยังไง
ใช่ก็ก็ถามปกตินั่นแหละถามปกติ
พี่พอจะพี่พอจำได้ไหมพี่ถามอะไรมาบ้างพี่
ก็ถามเรื่องการสอบการอะไรนี่แหละครับ
ครับอืม
การสอบหรือว่า อะไรเนี่ยเกี่ยวที่แรกนึกว่าเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนเทพทำนายอนาคตอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
<laughs> ก็ถามว่าจะเรียนจบไหมจะสอบได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะโรงเรียนที่ผมเรียนนี่เป็นโรงเรียนระดับจังหวัดเนาะ
อืม
อืม ก็ เป็นห่วงเรื่องการเรียนว่าจะจบยากอะไรเงี้ย
ครับครับยังไงต่อพี่ทีเนี้ย
อ่ะพอพอถามเสร็จแล้วปุ๊บนะ แล้วเหรียญมันก็วิ่งไปเลย
ครับ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นน้องบอสอ่ะตัวน้องบอสบอกว่าฉันฉันไม่ได้ขยับ เราสั่งนิ้วได้ว่าเราไม่ได้ขยับ เข้าใจไหมเหมือนคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยคนฟังอยู่ตอนนี้ว่า
เข้าใจพี่
เหลือเหลือเขาอยู่คนเดียวที่จับนิ้วเออที่จับเหรียญน่ะ
เออ
แล้วเหรียญมัน มันวิ่งได้ไงในเมื่อเราบอกว่าเราไม่ได้ขยับนะเราไม่ได้ขยับเราอยู่เฉย
ครับ
ครับ
ๆคนลุกไหมล่ะ
เออว่ะ ขนลุกดิพี่มันอยู่ด้วยความที่เราอยู่ตัวคนเดียวด้วยพี่เราไม่ได้ขยับด้วย
อ่ะ อ่ะเราบอกว่าเราไม่ได้ขยับนะเว้ยมันไปเองแล้วแล้วแล้วในวินาทีนั้น มือต้องไม่หลุดด้วย
เออ
อืม
มือต้องไม่หลุด <laughs> ผมก็จับจับมันไว้เรื่อยๆมึงจะพากูไปไหนมึงจะพากูไหนปล่อยปล่อยเถอะพอเถอะหยุดเถอะเงี้ย
อืมอืม ครับแล้วยังไงต่อพี่หลังจากนั้นพี่
มันก็วิ่งไป ไปตามอักษรต่างๆครับเป็นคำตอบไปตามอักษรต่างๆเลยแบบว่าโอ้ขนลุกแบบว่าขนลุกขนพองแบบจะหยุดหยุดไหมจะหยุดไหมจะจบไหมเมื่อไหร่จะจบอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า นั่นแหละถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้สามคนน่ะมันไม่ได้แกล้งนี่หว่า
อืม
อืม
เพราะมันเหลือแต่เราคนเดียว
อืม แล้วหลังแล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อพี่ตอน
นี่แหละ
คือแบบอยู่ดีพอเลิกพี่เลิกยังไงพี่พี่เอามือออกไหมหรือว่าต้องยังไง
อ่าผมผมกลัวมากกลัวแบบว่า คือคือคำว่ากลัวของผมเนี่ยมันแบบ แบบ
ครับ
กลัวกลัวแบบน้ำตาแตกแหละกลัวแบบว่ากลัวแบบสยองอ่ะสยองอ่ะ
ครับ ครับครับ
อืมแต่แต่ไม่ถึงกับฉี่ราดนะ
อืม
ครับ
กลัวแบบสั่นแล้วก็ใจสั่นน้ำตาแตกแบบว่า เชื่อว่ามันจะเป็นจริงทุกอย่าง
ครับ
อืมแล้วแล้วพอมันวิ่งไปนะจนจนจนพอพอใจแล้วผมก็เลยบอกว่า ถ้างั้นคืนนี้ ขอ ขอหยุดได้ไหม หยุดได้ไหม
ขอหยุดอ๋อขอหยุดอ๋ออ๋อ
ยอมได้ไหม
บอกเขา
อ๋อครับ
อ่า เพราะว่าเพื่อนผมอ่ะสามคนอ่ะ เขาตกไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือผมคนเดียวผมเล่นไม่ได้แล้ว
ครับ
ขอพอแค่นี้เถอะ ได้ไหม อ่าเขาก็เลื่อนไปที่ ปื๊ด คำว่า ไม่ได้
หุย
โอ้
พี่แล้ว
เออมันบอกว่ามันบอกว่าไม่ได้
แล้วพี่ทำไงต่อพี่
เออ
ไม่ได้ ผมก็ผมก็ แบบว่านิ้วตอนนั้นนิ้วเหงื่อเหงื่อเปียกหมดแล้วเหงื่อ
อ่าอ่าครับ
ครับ
เหงื่อชุ่มหมดเลย
หุย ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงทำยังไงอ่ะถึงจะถึงจะยอมเลิกได้
ครับ
คือตอนนี้ผมไม่อยากเล่นแล้วผมอยู่คนเดียว
อ่าอ่าอ่า
ผมตัวคนเดียวเพื่อนๆเขาก็
ครับ
ตกไปหมดแล้ว
แล้วพี่ทำไงพี่ทีนี้
ทำยัง ทำยังไงทำยังไง อ่าบอกมาเลยบอกมาเลยบอกมาตอนนี้ เขาก็ไปที่แหม ต่อเต่าแหมแม่นอากาศกอไก่ แล้วก็บอใบไม้สระอาต่อเต่ารอเรือ
ตัก อ๋อตักบาตร
ตักบาตร ตักบาตรตักบาตรอ๋ออ๋อให้ทำบุญทำบุญทำบุญ
ให้ทำให้ทำบุญให้
อ่าทำบุญทำบุญให้เขาใช่ไหมอ่า
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมเขาก็เลื่อนเขาก็วิ่งไปเลยคือคือเรารู้ว่า ตัวเราเนี่ยตัวกูเนี่ยกูจับเหรียญเนี่ยกูไม่ได้ขยับอะไรเลยแม่งวิ่งไปเอง
ครับ ครับ
วิ่งไปเองอ่า
อืม
ตักบาตรใช่ไหมตักบาตรใช่ไหมมันวิ่งไปดื้อไปคำว่าใช่
ครับ
ครับ
อ่าอ่าโอเค พรุ่งนี้เช้านะจะตื่นเช้าแล้วก็ไปทำบุญใส่บาตรไปให้เนอะ
ครับ
อ่าแล้วก็เราเราก็ ผมคิดว่าในในใจนะไม่ได้บอกเขาหรอกในใจผมว่าโอ้กูจะไม่เล่นอีกแล้วอะไรแบบนี้มันเล่นพิเรนมากเลยอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็จะไม่จะไม่มาวงการนี้อีก
ครับ
อ่า แล้วก็บอกว่า พอใจแล้วเนาะ แล้วผมจะหยุดหยุดหยุดเล่นได้ยัง
ครับ
แล้วมันก็วิ่งไปตื้อคำว่าได้ คำว่าได้
ครับ
หมายว่า อ่า ตอนนั้นเริ่มใจชื้นขึ้นมา
อ่าอ่า
เริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้ว อ่าก็ ขอให้ เอ่อก็บอกให้เขาไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
อ่าพวกผมแค่มาเล่นอะไรกันเฉยๆเนาะแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ
ครับครับ
ก็
ครับ
พอแค่นี้นะแล้วก็ อ่า เนี่ยขอขอจากกันด้วยดีแล้วแล้วสักแป๊บหนึ่งนะเหรียญที่ผมจับอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะมันมันจะมีป้ายสวัสดีกับลาก่อนใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วเหรียญผมเหรียญผมก็วิ่งไปที่ว่าลาก่อนเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วผมผมก็ดึงมือออกมาเลย
อืม แล้วพี่ได้ไปทำบุญให้เขาไหมพี่
ก็ทำครับก็ทำ
อืม
ก็ทำ
โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะพี่เนี่ยคำบอกตอนนั้นผมตกใจบอกว่าไม่ได้เนี่ยไอ้คำว่าไม่ได้เนี่ย
โอ้ยก็ตอนตอนนั้นผมเป็นยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เนาะเรียนม หก เอง ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
คือศาสตร์แบบเนี้ยมันจะมีจริงหรือเปล่า
โอ้
หลังจากนั้นมาผมถึงได้รู้ว่าการที่เราจะสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย
อืม
รู้ไหมครับแค่เราจุดธูป
ครับ
การจุดธูปคือการเปิดทาง
อืมอืมอืมเปิดทางเหมือนเชิญดวงวิญญาณเข้ามาอย่างเงี้ยนะพี่
อืม การเชิญอะไรเงี้ยครับ
โอ้
อ่าเวลาเราเราอ่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากเจ้าที่
ครับ
ขอพรจากพระ จุดธูปกี่ดอกกี่ดอกเงี้ย เวลาจะพูดกับคนที่ เสียไปแล้วเงี้ย
ครับ
ต้องจุดธูปกี่ดอก ต้องอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบว่า กลัวกับเรื่องแบบนี้มาเลย
อืมแล้วพี่เคยเคยเจอเรื่องราวอีกไหมพี่คือเรื่องนี้คือ ครั้งเดียวในชีวิตใช่ไหมพี่ที่แบบที่แบบที่เจอแบบเนี้ย
ครั้งเดียวในชีวิตที่เล่นผีถ้วยแก้วผีเหรียญบาทเนี่ยแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย
ครับ อืมหลังจาก
ไม่เล่นอีกเลยครับ
หลังจากนั้นพี่พี่เคยเจอผีไหมพี่หลังจากนั้นอ่ะ
ที่ คำคำว่าเจอผีตัวเป็นๆเหรอผมยังไม่เคยเจอนะ
แบบเห็นแวบๆหรือแบบได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ครับ
เออผมผมเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบแบบว่าขี้กลัวขี้กลัวมากๆนะ
ครับ
ผมจะไม่พาตัวเอง ไม่พาตัวเองไปอยู่ในในที่แบบนั้น
อ๋อ อืม
เนี่ย ผมผมจะเล่าเคล็ดลับของอาจารย์บอยเขมราฐได้ฟังนะ
ครับ
ครับ
ถ้าคุณเดินไป ในวัดนะ ถ้าเดินไปในป่า ป่าช้า หรือเดินไปที่เส้นทางที่คุณจะผ่านไปข้างป่าช้าเนี่ยที่ที่ว่าที่ว่าเราเราจะไปบ้านเราแต่ว่าเส้นทางนี้มันจะต้องผ่านป่าช้านะเว้ยอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อ่าหรือจะผ่านวัด ถ้าคุณไม่แน่ใจ ในความปลอดภัยว่าจะมีดวงวิญญาณหรือจะมีภูตผี อ่าที่มาปรากฏตัวหรือเปล่าให้คุณทำแบบนี้ครับให้คุณก้มหน้า
ครับ
ก้มหน้าเดิน
อืม
<laughs> สำหรับผมนะก้มหน้าเดิน เดินไปตามทาง หรือว่าขี่ขี่รถไปตามทางอย่าไปมองข้างบน
ครับครับ
อย่าไปมองซ้ายขวา
เพราะเพราะอะไรพี่เพราะอะไรพี่พี่บอย
อ๋อเราก็จะเห็นไงครับ
อ๋อ
โอ้โห
เข้าใจพี่เข้าใจ ถ้าเหมือน
อ่าถ้าเกิดผมเดินอ้าวถ้าเกิดผมเดินไปในป่าทางทางเข้าบ้านผมเนี่ยซอยเข้าบ้านผมอ่ะ ผมมองขึ้นไปบนกิ่งไม้อ่ะแล้วมันนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะผมทำไงอ่ะ
อ๋อ ก็คือเหมือนเราจินตนาการไว้ก่อนว่าเอ้ยเรามองแค่ตรงเราโฟกัสในจุดที่แบบเรากำลังทำอยู่เดินไปแค่นั้นพอไม่ต้องไปแบบ pan ไม่ต้อง eye contact ไปหาที่อื่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมนี่เป็น
เราอย่าไปมองครับเพราะว่าถ้าเราเจอแล้วมันจะทำตัวไม่ถูกครับ
เป็นเคล็ดลับพี่เลยนะเนี่ย โอ
อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าจิตใจเราคิดดีครับ
้ ครับ
พี่บอส ถ้าจิตใจเราคิดดี เรา เราไม่ได้ลบหลู่หรือว่าเราไม่ได้ดูดูแคลน
ครับ
อ่าพวกดวงวิญญาณหรือว่า คนอื่นคนนู้นคนนี้คนนั้น
ครับ
คือเรายึดยึดมั่นถือมั่นในความดี
ครับครับพี่
พวกเขาพวกเขาจะไม่มาเด็ดขาด
อืม
อ่าเรา คือคำโบราณที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับครับ
ยังใช้ได้อยู่ถ้าเราไม่เชื่อในสิ่งไหนเราก็อย่าไปลบหลู่ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นไปดูแคลนเขาเงี้ยครับ
ครับ อืม
มันไม่ดีเอาเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะสำหรับผม <laughs> ต่างคนต่างอยู่
เออ โอเคพี่เฮ้ย
อย่ามาให้เจอกันเลย
เป็นเรื่องราวที่ เอ้ยพี่หลอนเหมือนกันนะผมไม่คิดว่า พี่จะเคยเล่นอะไรพวกนี้นะพี่จริงๆอ่ะ ถือว่าแบบเออว่ะ
เคยเล่นครั้งเดียวนั่นแหละแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยครับ
อืมแล้วก็มัน
พี่ พี่บอยครับพี่บอยครับแล้วอยากอยากรู้ว่า
ครับ
เพื่อนสามคนนั้นน่ะพี่ที่เขาเห็นน่ะ
อ่า
เขาเขาทำยังไงหรือว่าเขาเขาเขาหนีไปเลยที่เห็นพี่เหลือนิ้วจิ้มอยู่อันเดียวกับกับเหรียญวิ่งวิ่งบนกระดานน่ะพี่ เพื่อนสามคนนั้นเขาทำไงอะ
ครับ
เขาเจออะไรบ้างครับ
อ๋อสามคนเขา ไม่ครับเขาเขาก็ขอขมาครับ
อ๋
อืม
เขาก็ไปจุดธูปจุดธูปอีกครั้งหนึ่งเป็นการขอขมาขอโทษนะครับว่าไม่
อ
อืม
ได้ลบหลู่ดูแคลนคือเชิญมามามาพูดมาคุยเฉยๆแล้วก็ อย่าถือโทษโกรธเคืองอโหสิกรรมต่อกันแล้วก็เลิกแล้วต่อกัน
ครับโอ้
อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราอยากจะสื่อสารอะไรให้เราจุดธูป
อืมอืม
ครั้งแรกเนี่ยจุดธูปเชิญให้เขามาใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอเชิญพอเขามาเสร็จแล้วหนีจากเขาก็ต้องไปบอกลาเขาจุดธูปบอกลาเขา
เออเออใช่ใช่
ใช่ก็ก็เลิกแล้วต่อกันด้วยดีแล้วแล้วผมก็ถามพวกนั้นแล้วนะว่ายังเล่นอีกไหมเขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เล่นเหมือนผมเลย
โอ้
อืม
อืม
เออมันสิ
มันเป็นประสบการณ์ที่ ผมอยากจะบอกลูกบอกหลานเลยแหละ
ว่า
อย่าอย่าไปทำ
คือมันเป็นสิ่งที่แบบบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงอ่ะผมว่านะในความรู้สึกผม
ใช่ครับทุกสิ่งทุกอย่างมัน
เออ มัน
มันมันมันมีอยู่จริงครับเพียงแต่ว่าสิ่งนี้มันมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เฉย
ครับอืม โอเคพี่พี่บอยครับเป็นเรื่องราวที่
ๆอืม
ต้องบอกว่าเออพี่มันหลอนเหมือนกันไอ้ตรงผมหลอนนะครับว่าที่บอกว่าที่พี่ถามว่าหยุดเล่นได้ไหมบอกมันบอกว่าไม่ไม่ได้อะที่เขาบอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออ
แล้ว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 มันมันก็สอนให้ผมแบบว่าเป็นคนเป็นคนอีกแบบนึงเลยนะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ท้านะ
เออ อ่าอ่าอ่าครับพี่
เวลาไปไหนไปไม่เวลาไปไหนจะไม่ท้า
อืม
จะไม่ คือจะไม่ล่วงเกินด้วยคำพูดหรือล่วงเกินด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เอ่อท่าทางอะไรเงี้ย ผมจะเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากถ้าไปเจอเรื่อง ถ้าไปเจอสิ่งที่ ลี้ลับหรือว่าในในมุมมืดหรือว่าในอะไรเงี้ยอีกโลกนึงอ่ะ
ครับครับ
ครับ
อืม
อืม ขอบคุณมากพี่บอยวันนี้ขอบคุณจริงๆพี่โอ้โหย ประสบการณ์เป็นอะไรที่แบบสุดจริงพี่เรื่องนี้นะฮะพี่บอยอยากให้พี่บอยฝากผลงานสักนิดนึงครับพี่
ครับ ครับ อ๋อ ตอนนี้ผมก็ นอกจากมีซิงเกิลของตัวเองในใน YouTube นะครับ search ดูได้นะครับ
ครับ
อ่า ปอบถังไส้
อะอะไรนะพี่
อ่า ชื่อเพลงปอบถังไส้
อ๋อปอกขางซ้าย
<laughs> ก็คือเป็นเพลงที่กระแนะกระแหนผู้หญิงที่ ที่โกหกหลอกลวงเราครับ
อ่า อ่าอ่าครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีแล้วก็มีเพลง ฮุคิกุนี่ด้วย
ของคิกุนี่
ฮุคิกุนี่นี่
อ่าอ่า
ล้านกว่าครับอ่าอยู่ในช่องของชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับล้านกว่า
อ๋อโอเคครับ ครับครับผม
ก็ไปกดฟังกันได้นอกจากนั้นผมก็แต่งเพลงละครด้วยล่าสุดเนี่ยก็เขียนเพลงละคร
ครับ
โอ้
ทางช่องสามอยากให้ติดตามกันนะครับ
อืม ค่ะ ครับผม โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆนะพี่
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณ
น้องบอสแล้วก็ขอบคุณอ่า
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ครับถ้าโอกาสหน้าได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวคนหัวลุกแบบนี้อีกก็ยินดีนะครับ
ได้ได้เลยพี่อยากจริงๆผมอยากเชิญที่มาสตูเลย
ครับผม ครับผมแล้วก็
จริงๆ ครับ
ขอให้อ่าแฟนเพลงแล้วก็แฟนรายการ
ครับ
ในค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับเจอกันใหม่
ครับผมครับผมครับพี่บอยขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
แล้วก็ฟังกันใหม่ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ